คืนนี้พบกับสองหนุ่มสองสไตล์ต่างวงการที่เหมือนกันตรงคำว่า ฮอต คนแรกพระเอกหนุ่มสุดฮอตสำหรับสาวๆที่กำลังมาแรงในตอนนี้ทั้งผลงานละครและภาพยนตร์รวมไปถึงประเด็นที่เขาเป็นโสดตอนนี้และเรื่องราวกอสซิปเกี่ยวกับความรักของเขาที่ใครต่อใครก็อยากรู้จักกับผู้ชายที่ชื่อบอยปกรณ์
และกะละแมน่ารักมาก อ้าวแล้วอย่างเรื่องคิมเบอร์รี่อ่ะ แล้วหยาดทิพย์ราชปาลอ่ะ
มาโดนซอกแซกเรื่องผู้หญิงหมดเลย
อ่าถูก
และอีกคนหนึ่งก็คือนักธุรกิจหนุ่มที่ประสบความสำเร็จอย่างมากแต่ไม่เคยยอมเปิดตัวกับรายการไหนมาก่อน ผมจะไม่บอกนามสกุลและครอบครัวของเขาคือใครนะครับแต่อายุเขาเพียงแค่สามสิบห้าปีตอนนี้เขามีทุกอย่าง
นอกจากโรงเรียนแล้วมีอะไรอีกอย่างแรกคือ ต่อมาอันที่สองคือ อย่างที่สามคือ อายุสามสิบห้าปีนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่แค่นั้นนะมีอีกอะไรอีกครับ น้อยไปไหมครับธุรกิจของคุณและบ้านคุณ เขาบอกว่าเวลาได้เงินมาเนี่ยมันจะทำให้คนเรามีความสุขถ้าวันนี้คุณไม่มีโรงเรียนไม่มีธุรกิจไม่มีเงินเลยเนี่ยคุณคิดว่าคุณสุขได้ไหม
เขาเป็นใครคืนนี้ได้รู้กันแน่นอน ถ้าใครที่ผ่านไปแถวแถวย่านสี่แยกบางนา จะเห็นสิ่งปลูกสร้างยิ่งใหญ่อลังการที่ทำให้เรานึกถึงปราสาทสไตล์ยุโรปในภาพยนตร์เรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ครับ และคืนนี้วูดดี้จะพาไปพบกับเจ้าของสถานที่แห่งนี้ซึ่งเขาเป็นหนุ่มนักธุรกิจวัยสามสิบห้าปีที่กำลังฮอตสุดๆแต่ไม่เคยได้มีโอกาสเปิดตัวทางโทรทัศน์ จนกระทั่งวันนี้ ผมยังไม่บอกนะครับว่าเขาเป็นใครแต่ที่แน่ๆเขาหล่อเท่ แบบผู้ชายเรียบง่ายสบายๆแถมหลงไหลในกีฬากอล์ฟอีกด้วย
คุณนัท สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับคุณวิสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยินดีที่ได้เจอตัวเป็นๆสักที
ยินดีเช่นกันครับยินดี
อลังการมาก
ใช่ใช่ใช่
ผมไม่คิดว่าในเมืองไทยเนี่ยจะมีโรงเรียนที่เหมือนฮอกวอตส์อะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
สุดยอดมาก อันนี้คือคิดนานไหม
ในหนังในแฮร์รี่พอตเตอร์
เหมือนมากคิดนานไหมกว่าจะลงมือสร้างให้มันเกิดขึ้นได้
ถ้าเป็นลักษณะรูปลักษณ์แบบนี้คิดไม่นานนะครับเพราะว่าโจทย์ที่เราให้ทางด้านของสถาปนิกเนี่ยเห็นปุ๊บต้องรู้ทันทีว่าเนี่ยคือโรงเรียนนานาชาติเรามีโจทย์แค่นี้เองและสถาปนิกก็ออกแบบมาเป็นลักษณะแบบนี้ครับ
ครับ อ่า ครับ มันไม่มีอะไรที่สูงไปกว่านี้แล้วเลยครับ ได้สร้างในสิ่งที่เรารักที่เราชอบแล้วก็ได้เล่นกีฬาที่เราชอบในที่ที่เรารักผมอิจฉาคุณมากเพราะมีแต่คนพูดถึงคุณเยอะมากในช่วงนี้ ว่าคุณนั้นถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูง เอางี้ได้ไหมฮะ
ขอบคุณครับ
พาผมไปเดินเล่นหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับเชิญเชิญ
ผมอยากจะรู้ว่าโรงเรียนของคุณเนี่ยมันเบิร์กเล่เนี่ยมันพิเศษขนาดไหน
ยินดีครับ
แล้วตรงไหนดีครับฝั่งนี้หรือฝั่งนี้
ทางฝั่งนู้นก็ได้ครับฝั่งนู้นก่อนก็ได้ครับ
ฝั่งนู้นก่อนโอเค
ครับ
ไปครับ ว้าว สวยมาก
นี่แหละครับคำที่เราอยากเวลาการออกแบบเนี่ยเราอยากให้คนได้ยินคำนี้
สวยมาก
ว้าวว้าวว้าวสวยมากสวยมากสวยมากนี่แหละครับคำนี้ที่เราต้องการ
คือคือผมผมว่าใครที่เห็นต้องคิดเหมือนวูดดี้นะว่าว้าวสวยมาก แล้วผมไม่คิดว่าคนอายุสิบสามสิบห้าอย่างคุณนี่เป็นเป็นเจ้าของนะผมนึกว่าเจ้าของน่าจะเป็นคนอายุประมาณสักห้าสิบหกสิบด้วยกันเนี่ยวันนี้ที่ผมมาเนี่ยนอกจากจะมาหาตัวคุณแล้วเนี่ยผมจะมาขอสักพันล้านได้ไหมคุณนัท
ใช่ ได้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 
เดี๋ยววันนี้เราต้องผมทำทำเองก็ได้ให้การเป็นเพื่อนซี้คุณภายในวันนี้เพราะว่าผมว่ามีคนหลายๆคนในโลกนี้นะเขาฝัน
อืม อืม
เขาฝันว่าเขาอยากจะทำนู่นทำนี่แต่มันไม่เป็นจริงสักที
ครับ
ผมว่าวันนี้อย่างน้อยเนี่ยเราคุยกันเนี่ยเราจะสามารถจุดประกายให้คนบางคนเนี่ยสามารถเดินออกไปแล้วก็ทำให้ฝันของเขาได้เป็นจริงได้อย่างคุณ
ถูกต้องครับดีครับ
ดีไหม บางทีอาจจะอายุเขาอาจจะอายุสี่สิบก็ได้แต่ว่าเขาอาจจะทำให้ฝันเขาอาจจะยังไม่เป็นจริงนะ
เขาอาจจะว่าวันนี้เขาอาจจะค้นหาฝันตกของตัวเองเจอก็ได้นะครับ
เออเพราะว่าน้อยคนจะรู้ผมเพิ่งรู้เนี่ยจากทีมงานว่าคุณมีหลายธุรกิจมากผมนึกว่าคุณเป็นแค่เจ้าของโรงเรียนนี่อย่างเดียวซึ่งเดี๋ยวต้องถามคุณหน่อยแล้วล่ะว่ามันมีอะไรบ้างนะคุณนัทนะ ทำไมถึงเลือกทำโรงเรียนนานาชาตินะเพราะอะไร
เพราะว่าสิ่งแรกที่เราให้ความสำคัญก็คือทางด้านของการศึกษาคือถ้าเกิดการศึกษาดีเนี่ยก็เป็นการพัฒนาบุคลากรให้อย่างยั่งยืน
อืม
และก็มันเป็นการที่ทำตามเจตนารมณ์ของทางด้านของคุณพ่อกับคุณแม่ของผม
อืม
ซึ่งเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยเขาสร้างทางด้านของโรงเรียนจุฬางกูรวิทยาขึ้น
ครับ
ก็เหมือนเป็นการเดินตามทางด้านของเจตนารมณ์ทางด้านของคุณพ่อคุณแม่ และก็ที่ทำไมต้องเป็นโรงเรียนนานาชาติก็เป็นเพราะว่าเราเนี่ยอยากมีหลักสูตรที่เป็นลักษณะของ
ครับ
international เพื่อให้ทางด้านของเด็กเนี่ยเกิดการพัฒนา
ครับ โอ้โหนี่คุณทำสระว่ายน้ำที่โรงเรียนคุณอย่างกับรีสอร์ทเลยนะเนี่ยแล้วเด็กๆเขาจะต้องเขาก็คงรู้สึกเหมือนเขาไปเที่ยวสิ
ใช่ใช่ใช่
มันก็ชิลดีเหมือนกัน
ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เด็กมาเนี่ยเหมือนกับว่าเป็น sport complex ไปในตัวของเด็กไปในตัวไม่ว่าจะเป็นสนามเด็กเล่นเอยที่เราก็ออกแบบเอง
อ่า ครับ เวลาผมฟังคุณพูดเนี่ยเพราะผมไม่เคยคุยกับคุณมาก่อนผมอยากจะรู้ว่า
ครับ
แนวคิดคุณเนี่ยส่วนใหญ่ได้มาจากไหนหรือว่าคุณเรียนรู้จากใคร
เรียนรู้จากตัวเราเองนี่แหละครับ
ประสบการณ์
ประสบการณ์ที่เราผ่านมาเพราะว่าผมมีประสบการณ์ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ถ้าผมถามว่าหลักการในการใช้ชีวิตของคุณถ้าคุณสามารถสรุปให้ผมได้ภายในประโยคเดียวคุณจะพูดว่า
หลักการในการใช้ชีวิตก็คือเดินตามความฝันของตัวเอง
แต่พักหลังคนอาจจะบอกว่ามีฝันนะแต่มันไปไม่ถึงสักทีเพราะอะไร
เพราะว่าเขาตั้งใจจริงหรือไม่หรือว่าแผนเป้าหมายชีวิตเนี่ยเขาแผนถูกหรือเปล่าหรือเขาอาจจะหมดความมุ่งมั่นนั้นแล้ว
แค่ดูแลบริหารโรงเรียนนานาชาติก็ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการแล้ว แต่ผมยังรู้มาอีกแล้วครับว่าคุณนัทยังทำธุรกิจอีกหลายอย่าง แล้วก็มีพนักงานเป็นพันคน หนุ่มนักธุรกิจไฟแรงแบบคุณนัทจะต้องหาผู้ช่วยด้วยตัวเองด้วยหรือเปล่าครับเนี่ย
งานเยอะมากมาย มันต้องมีผู้ช่วยต้องมีเลขาคุณมีคนช่วยหรือเปล่า
มีครับมีครับตอนนี้ก็เราก็กำลังเปิดรับสมัครทางด้านของผู้ช่วยผู้จัดการทางด้านของการตลาดและก็การประชาสัมพันธ์อยู่เหมือนกัน
กำลังหาอยู่
ใช่ครับใช่
แล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าคนไหนใช่ คนไหนไม่ใช่
ผมก็ต้องสัมภาษณ์เองสิครับ
อ่า
ทุกๆอย่างรายละเอียดทุกอย่างการสัมภาษณ์เนี่ยผมจะต้องลงด้วยตัวเองเพราะว่าผมเวลาสัมภาษณ์เนี่ยผมก็จะทราบ
ครับ
ว่าแต่ละคนที่มาสมัครงานเนี่ยมีความเหมาะสมกับตำแหน่งที่ผมรับหรือเปล่า
อืม
นี่ครับเป็นตัวที่เราจะได้สร้างความมั่นใจเพราะว่าสิ่งที่เรารับสมัครไปเนี่ยก็คือเป็นผู้ช่วยกับตัวของเราเองเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกด้วยตัวเอง
อืม โอเคไม่แน่ผมอาจจะสมัครหน่อยก็ได้
รออยู่เลยครับคุณวูดดี้
ถ้าผมตกงานผมขอไปเป็นผู้ช่วยคุณแล้วกัน
ได้เลยครับได้เลยครับ
ได้พูดคุยกับคุณณัฐพลแล้วไม่แปลกใจเลยเลยครับว่าด้วยวัย สามสิบห้า ปี กับมาดนักธุรกิจหนุ่มสุดเนียบทั้งหน้าตาและความคิด จนความฮอตของเขาทำให้ได้ร่วมงานกับเคนธีรเดชมาแล้วด้วยครับ
แต่ได้ข่าวว่าล่าสุดนี่คุณนัทนี่ไปกระทบไหล่กับเคนธีรเดชไหมฮะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างได้เป็นซูเปอร์สตาร์แล้วนี่
ก็ตอนแรกเนี่ย การที่จะได้รู้ว่าเออไปร่วมงานกับทางด้านของคุณเคนธีรเดชเนี่ยผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าคุณเคนเนี่ยเขาเป็นไอดอลของผมเหมือนกันแล้วก็จากการที่ได้ร่วมงานกับเขาเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเขามีความเป็นกันเองมากแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพ
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
ในการทำงาน
แล้วได้ไปร่วมงานกันยังไงผมผมไม่เข้าใจ ผมเห็นในข่าวนิดนึงแต่ผมไม่เข้าใจว่าไปร่วม
ด้านของ เนี่ยนะครับจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้วก็มีการสอบถามไปทางด้านของบริษัท
อืม
ต่างๆว่าเออต้องการให้ใครเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในทางด้านของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จที่สุด
แต่เดี๋ยวก่อนนอกจากคุณมันจะมีอีกสองคนอีกใช่ไหมมีใคร
ใช่ครับก็คือมีทางด้านของคุณปีเตอร์แลงเป็นนักฟุตบอลบางกอกกล๊าสซึ่ง
อืม
คุณปีเตอร์แลงเนี่ยเขาเคยติดทีมชาติไทยด้วยนะครับเป็นนักฟุตบอลติดทีมชาติไทย
อืม ครับ
และก็อีกคนหนึ่งก็คือทางด้านของคุณจอร์จธาดาคุณจอร์จธาดานี่ก็เป็นนักช่างกล้องมืออาชีพซึ่งแต่ละคนที่ผ่านเลนส์ทางด้านของคุณจอร์จธาดาถ่ายรูปเนี่ยก็ดังเป็นพลุแตกทุกคนเลยครับจริงๆผมตกใจมาก
อืม อืม
ที่ทางด้านของวัสลีนเมนเนี่ยติดต่อผมเข้ามาว่าเออคุณนัทเอ่อขอแสดงความยินดีด้วยที่คุณได้เป็นนักธุรกิจ ที่ประสบความสำเร็จผมก็ตกใจว่า
อืม
รู้จักได้ยังไงรู้จักผมได้ยังไงเพราะว่าเราไม่ออกสื่อ
เออ อืม
จนสุดท้ายเขาก็บอกว่าเนี่ยทางด้านของเอ่อองค์กรต่างๆเนี่ยก็มีการแนะนำ
อืม
ผมเข้ามาว่าเออเนี่ยลองดูสิว่าคุณนัทเนี่ยเป็นนักธุรกิจที่ตอนนี้กำลังมีชื่อเสียงโด่งดังเลยนะลองติดต่อคุณนัทไหมทางด้านของคณะกรรมการก็เลยเริ่มที่จะค้นหาโปรไฟล์ผม
อืม อืม
ว่าสอบถามทางด้านของบริษัทต่างๆว่าเออเนี่ย บุคคลคนนี้มีชื่อเสียงยังไงมีความคิดความอ่านยังไงทำไมถึงเป็นผู้ประสบความสำเร็จแล้วก็ทำธุรกิจหลายอย่างขนาดนี้สุดท้ายก็เห็นว่าผมเนี่ยควรจะได้รับตำแหน่งทางด้านนี้
แต่ว่ามันไม่ใช่แค่อาคารนี้โรงเรียนนานาชาติแห่งนี้
ครับ
ที่คุณเป็นเจ้าของ คุณยังเป็นเจ้าของอีกหลายธุรกิจด้วยกัน ซึ่งคุณผู้ชมตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง ผมรู้ว่าคุณไม่ต้องการขายใช่ไหมผมรู้ว่าคุณไม่ต้องการขาย แต่ผมจะบอกว่าเดี๋ยวเราได้จัดเก้าอี้ไว้กลางสวนข้างล่าง
อย่าบอกเลยครับอย่าบอกเลยอย่าบอก
เพราะคนทั้งประเทศจะต้องรู้ให้ได้ว่าคุณนั้นมีอีกกี่ธุรกิจบ้าง
ช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ กับการเปิดเผยธุรกิจทั้งหมดของผู้ชายคนนี้ที่มีมูลค่านับหมื่นล้านบาท และมาฟังแนวความคิดที่จะสร้างแรงบันดาลใจ ที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปทั้งชีวิต
นอกจากโรงเรียนแล้วมีอะไรอีกอย่างแรกคือ ต่อมาที่สองคือ อย่างที่สามคือ อายุ สามสิบห้า ปีนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่แค่นั้นฮะมีอีกอะไรอีกครับ น้อยไปไหมครับ ธุรกิจของคุณและบ้าน
และตามติดมาด้วยผู้ชายที่ฮอตมาก ที่เราจะได้มีโอกาสเปิดใจเขาเป็นครั้งแรก บอยปกรณ์